โรคข้อเข่าเสื่อมมักเกิดขึ้นในผู้สูงอายุเกือบทั้งหมด และมีแนวโน้มจะพบมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อมจะมีอาการเจ็บปวดบริเวณข้อทำให้เดินหรือทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างยากลำบาก หากไม่ได้รับการรักษาหรือปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม โรคจะดำเนินไปเรื่อยๆ ความเจ็บปวดจะเพิ่มทวีคูณ จากข้อเข่าผิดรูป ฝืด ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหว จนทำให้ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันต่างๆไม่สะดวก สร้างความทุกข์ทรมานทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โรคข้อเข่าเสื่อมเมื่อเป็นแล้วไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิม และอาจมีความเสื่อมรุนแรงขึ้นตามลำดับได้ งั้นเรามาเริ่มต้นถนอมข้อเข่าให้แข็งแรงก่อนที่เข่าจะเสื่อมกันดีกว่านะครับ หลีกเลี่ยงท่านั่งที่มีแรงกดที่ข้อ เช่น นั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ หรือนั่งไขว่ห้างเป็นเวลานานๆ หากเมื่อยให้ปรับเปลี่ยนเป็นท่าที่สบายๆแทน การยืนให้ลงน้ำหนักที่เท้าทั้งสองข้างเท่าๆกัน ไม่ใส่รองเท้าส้นสูงเกินไป หากจำเป็นให้หารองเท้าที่สบายๆมาไว้สับเปลี่ยน ไม่ยกของหนักเกินพอดี ขึ้นลงบันไดเท่าที่จำเป็น ควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้เกินมาตรฐาน และควรบริหารกล้ามเนื้อช่วงขาอย่างสม่ำเสมอ ด้วยท่าออกกำลังกายง่ายๆ เช่น ท่านั่งเก้าอี้ และยกขาข้างหนึ่งให้เหยียดตรง เกร็งค้างไว้ นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วสลับข้าง ทำซ้ำ สองถึงสาม รอบ แต่ถ้าหากมีอาการเจ็บที่ข้อมากๆ แม้นั่งอยู่นิ่งๆ ขาอ่อนแรง มีอาการบวม บริเวณข้อผิดรูปไป แนะนำให้พบแพทย์เพื่อตรวจหาความผิดปกติ และหาสาเหตุเพื่อทำการรักษาอย่างตรงจุดนะครับ